นี่นะครับ รหัส blox fruits ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแจกรหัสอีกแล้วนะครับ แต่คราวนี้ติดหลายรหัสไอ้ติดหลาย map แบบตึงๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาให้ดูตรงนี้ก่อนครับ ติดเมลนะครับ อ่า ติดเมลนะครับ เดี๋ยวไปดูชุดกันเลยครับ ก็มีชุดเป็นเซตนะครับ เซตนาจาด้วยนะ ประมาณห้าเซตนะครับ เท่ๆเลยนะครับ ที่ซื้อก็จะมีประมาณนี้เลยครับ ประมาณสามอย่างนะครับ อ่านะครับ แล้วก็อันนี้ก็ไม่มีครับ ก็มี accessory นี่ไม่มีหมวกเขียวนะครับ แต่มีหมวกไดโนเสาร์หมวกอะไรตึงๆหลายอย่างเลยครับ อ่า ประมาณประมาณนี้เลยนะครับ รหัสผมจะแจกไว้ในคลิปเลยนะครับ ก็ต้องหากันดีๆนะครับ อ่า ก็ทรงผมนี่ก็มีแบบตึงๆเลยนะครับ หน้าก็มีประมาณนี้ครับ อ่ะหัวมีแบบหัวนะครับ หน้าประมาณนี้นะครับ แล้วก็แขนซ้าย แขนขวา ขาซ้ายขาขวา อะไรก็ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปก็อีโมจินะครับ ท่าเต้นนั่นเองครับ แอนิเมชันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตัดเข้าไปตอนดูรหัส blox fruits กันเลยนะครับ โอเคครับ อ่า โอเคครับ เมื่อเราเข้ารหัส blox fruits มาแล้วนะครับ อ่า รหัสก็จะประมาณ รหัส blox fruits ก็จะประมาณนี้เลยครับ มันไม่ได้ตึงมากนะรหัส blox fruits นะครับ คราวนี้ ก็มีของประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผลนะครับ ผล อ่า แป๊บนึงครับ ผลนี่ก็จะมีแบบผลจะจะมีผลตึงๆอยู่นะครับ มี phoenix นะครับ phoenix กับสันนะครับ เอาไปขายได้เลยนะครับ หรือจะเอาไปใช้ก็ได้นะ เพราะตอนนี้ใช้น้ำแข็งอยู่นะครับ อ่า น้ำ น้ำ รหัสนี้น้ำแข็งถาวรนะครับ อ่า นี่เดี๋ยว นี่ครับ ตอนนี้มีผลอะไรขายไหม เพราะตอนนี้มีเงินอยู่สามล้านครับ เผื่อซื้อผลอื่นได้ครับ อ่า ตอนนี้มีน้ำแข็งถาวรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปสุ่มผลด้วยนะครับ ว่ามันจะได้ผลอะไรตึงๆไหม โอเคครับ สุ่มเลยไม่ต้องมีสูตรนะครับ ไม่มีสูตรเลย สุ่มเลย ได้ผลอะไรครับ ได้ผลอะไร สปริงฟุต ได้ผล ไอ้นี่ครับ ผลสปริง อ่าครับ ก็เก็บเข้ากล่องไปเลยนะครับ อ่านะครับ ต่อไป ต่อไปก็ไปดู เอ่อ รหัสออสตากันนะครับ มันติดหลายแมปนะ รหัสนี้ ก็ไปดูออสตากันเลยครับ รอแป๊บนึงครับ ผมจะไม่ตัดนะ จะได้เห็นว่าเข้าจริงๆนะ ไม่ได้เอารหัสอื่นมาเข้านะครับ อันนี้นะครับ อันนี้นะ เข้ามาก็มีตัวแบบดีๆเลยนะครับ มีตัวแบบไอเนี่ยครับ แพงมากนะครับ ตัวล่างสุดนะ อันนี้ก็ขึ้นมาให้หมุนกับผมก็กดหมุนไปนะครับ ก็ได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มนะครับ นั่งเพชรเพชรอะไรเงินอะไรนี่ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ รหัสนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวนะครับ ตัวก็มีประมาณนี้เลยนะครับ ตัวก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ ห้าร้อยกว่า เอ้ย สองร้อยสามสิบเจ็ดตัวนะครับ มีตัวแบบอะไรเยอะๆเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวออกออตตานะครับ เราไปดูแบบ King Legacy กันนะครับ อ่า นะครับ นี่ครับ King Legacy นะครับ เดี๋ยวครบ ห้าร้อย ผู้ติดตามนะครับ จะมาแจกรหัสมีผลถาวรแบบอีกนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ เราเดี๋ยวเรารอแป๊บนึงนะครับ เพราะการอันนี้เข้ามันค่อนข้างจะช้านะครับ รอแป๊บนึงนะครับ อ่า เข้ามาแล้วครับ King Legacy นี่ก็เวลสี่ สองพันสี่นะครับ ก็ค่อนข้างจะตึงเลยนะครับ ใช้ผมบิ๊กมัมนะครับ มันก็มีดาบ ดาบม่วงๆเนี่ยครับ อ่า นี่นะ มา มา มาบิ๊กมัมนี่ก็ค่อนข้างไอ้นี่เลยนะครับ อ่า โอเคครับ ต่อไปก็ อันนี้ผมให้ดูแค่ map หลักๆนะ จริงๆมันจะมีแบบติดหลาย map อีกตึงๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น map Pet Simulator นะครับ อ่า นี่นะครับ อันนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบให้ผมทำคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์ให้คนอื่นมาดูเยอะๆเลยนะครับ ผมถ้าแบบมียอดวิวเยอะผมก็มีกำลังใจทำไงครับ มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บาย รหัสอยู่ในคลิปเลยนะครับ